สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาชมของโบราณอีกแล้วนะครับ รอบนี้จะพามาดูโถพร้อมฝานะครับ เพิ่งซื้อมานะครับ ดูลายนะครับ นี่เป็นลายนกฟินิกส์นะครับ เป็นงานยุโรปเก่านะครับ หลายสิบปีนะครับเป็นโถงานเก่าของยุโรปนะครับ เพื่อนๆดูลายนะครับ ลายนกฟินิกส์นะครับ สีก็สีก็สวยนะครับดูสีครับ มองชัดๆนะครับสวยไหมครับเพื่อนๆรอบหน้านะครับ จะพามาดูของเก่าอะไร โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมาก